เอาล่ะนะครับ หลายคนก็ได้เห็นไปแล้วนะครับ เห็นคลิปไปแล้วนะครับ เมื่อ เอ่อ ไม่กี่วันนี้ประมาณ สี่ห้า วันที่ผ่านมานะครับ อ่า นะครับ หลายคน ที่ยังไม่ทราบนะครับว่าเลขปิงปองน้องเพชรก้านเลขอะไรนะครับ ก็จะโชว์ให้ดูเลยนะครับ อ่า ลูกแรกก็เป็นเลขนี้นะครับ อ่า ลูกแรกก็เป็นเลขนี้ อ่ากลับกล้องนิดนิดนึงครับ พี่กลับกลับไม่เป็น อ่า
แป๊บหนึ่งนะ
อ่า
ไหนอะ นี่แป๊บหนึ่งนะนี่กลับมาแล้วเลขห้าใช่ไหม
อ่า อ่า ลูกแรกเป็นเลขนี้นะครับ ลูกแรกเป็นเลขเป็นเลขนี้นะครับ อ่า และลูกที่สองก็เป็นเลขนี้นะครับ
เผื่อวันนี้ตรงๆไปเลยห้าหกหกห้า
ลูกที่สองเป็นเลขนี้นะครับ อ่า ก็รวมกันก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ห้าหกห้าเก้า มันกระดกหัวได้ด้วยนะ
อ่า รวมกันเป็นเป็นแบบนี้นะครับ อ่า อ่า รวมกันเป็นแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ วางหน้าน้องอ่า
น่าชาไปเลยยื่นมาข้างหน้าเลย
อ่า นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นการเสี่ยงทายปิงปองน้องเพชรกล้านะครับงวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ เป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ วันนี้หนึ่งใส่เสื้อสีอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกท้ายท้ายคลิปนี้นะครับ ท้ายไลฟ์สดนี้นะครับ ว่าวันที่หนึ่งจะใส่เสื้อสีอะไรดีนะครับ ซึ่งผมก็ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
สีดำเหรอ
อ่า เดี๋ยวจะบอกให้ว่าจะใส่เสื้อสีอะไรนะครับ จะใส่เสื้อสีอะไรในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับ อันนี้เป็น การเสี่ยงทายปิงปองน้องเพชรกล้านะครับอ่า
ใช่แคปไว้เลยค่ะ
แคปไว้นะครับ
วันนี้เราจะไม่ได้ตัดเลขออกนะ จริงๆอ่ะหกก็เป็นเก้าได้แล้วก็ห้าก็เป็นสองได้เพราะว่าเลขสองกับเลขห้าเขียนเป็นเลขดิจิตอลน่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะที่เขียนเป็นเหลี่ยมๆอ่ะมันสะท้อนด้านได้ไงห้าห้ากับสองแต่ว่า
ครับ ครับอ่า ใคร
อาจจะเป็นห้าหกห้าเก้าหรือสองหกสองเก้าแต่ในนี้ทอฝันไม่ได้เขียนสองหกสองเก้าไว้นะเพราะว่าเลขมันเยอะ
ครับ ครับ
ใครชอบสองหกสองเก้าไปเขียนเอาเองไปซื้อเอาเองนะคะสองหกสองเก้าเนาะ อ่าเลขฝันทอฝันคือแปดสามสามแปดนะคะ
ครับผม
แคปไว้นะคะ นะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกเลขชอบอีกทีนึงว่าชอบเลขไหนก็แน่แต่จะไม่มีการตัดเลขออกนะคะ อ่าแคปไว้นับหนึ่งถึงสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแคปหรือยังคะใครแคปแล้วพิมพ์รวยหนึ่งหนึ่งแปดพอเป็นงวดที่หนึ่งหนึ่งแปดค่ะรวยหนึ่งหนึ่งแปดใครแคปแล้วพิมพ์รวยงวดหนึ่งหนึ่งแปดมาเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวจะมาบอกว่าชอบเลขอะไร นะคะแต่ไม่มีการตัดเลขออกนะคะทุกคน อ่ะ แล้วทำไม ทอฝันถึงเขียนเลขหกห้าเก้าห้าแล้วก็หกเจ็ดหกแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์สามวันพรุ่งนี้ด้วยสามห้าหกเดี๋ยววันนี้จะมาบอกนะคะว่าที่มาของแต่ละเลขคืออะไรนะคะเดี๋ยวให้พี่เดย์พูดอย่างอื่นก่อนนะใครพร้อมรอฟังนะพิมพ์รวย หนึ่งหนึ่งแปดมาให้หน่อยเดี๋ยวทอฝันจะบอกที่มาของเลขต่างๆเลขแปดสามสามแปดเนี่ยก็เป็นเลขฝันด้วยนะคะแล้วที่มาของเลขต่างๆยกเว้นอ่ะนอกจากเลขหกห้าห้าหกที่หมุนปิงปองมาได้แล้วเนี่ยเลขต่างๆมีที่มาจากอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังนะว่ามันจากงวดไหนอะไรบ้างนะคะอ่ะพี่เดช
ครับผมก็ หลังจากที่หมุนปิงปองไปแล้วนะครับแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับมาเรียบร้อยแล้วผมก็ซื้อลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็สนับสนุนให้ทุกคนซื้อลอตเตอรี่นะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับและถ้าเกิดว่าคลิปของเรานะครับถูกดูดไปไปอยู่ที่เพจปลอมหรือว่าไปทำอะไรก็แล้วก็แล้วก็แล้วแต่แล้วก็มีการเชิญชวนให้เล่นการพนันพวกเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับก็บอกไว้ก่อนครับนี่คือเพจจริงนะครับนี่คือเพจจริงนะครับที่คนตามสามแสนกว่านะครับ
นี่เดี๋ยวจะให้ดูที่มาของเลขอ่ะเดี๋ยวพี่เดย์โชว์
อ่า อ่ะเพราะฉะนั้น
นะคะ
บางคนเพิ่งเข้ามานะครับบางคนเพิ่งเข้ามานะครับก็คืออ่าปิงปองของเพชรกล้านะครับเราให้เป็นแนวทางนะครับเพื่อไปซื้อลอตเตอรี่นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับก็ เลขปิงปองน้องเพชรกล้านะครับก็เป็นห้าหกนะครับเป็นห้าหกนะครับเป็นห้าหกนะครับห้าหกหรือห้าเก้านะครับเพราะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับห้าหกหรือห้าเก้านั่นเองนะครับอ่าแคปหน้าจอไว้นะครับอ่าแล้วหลังจากที่ ตีความออกมานะครับก็ตีความได้เป็นแบบนี้นะครับนี่ นะครับเป็น หกห้าเก้าห้าหกเจ็ดเก้าเจ็ดหกแปดเก้าแปดศูนย์สาม สามห้าหกสามเก้าสามห้าศูนย์และเลขความฝันนะครับแปดสามเลขความฝันแปดสามนะครับอ่าเราให้เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะครับอ่า เราก็เอาแนวทางซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับผม
อ่ะ เดี๋ยวมาดูงวดที่ห้าสิบหกกันนะคะ
ครับ
งวดที่ห้าสิบหกออกอะไรเพราะว่าอ่ะโชว์ปิงปอง เพราะว่างวดที่ห้าสิบหกเนี่ยออกอะไรนะคะ มันก็เป็นที่มาของของเลขที่เขียนเดี๋ยวจะให้ดูหกสิบสาม เก้าสิบสามก่อนว่าเขียนมาจากเลขอะไรนะหกสิบสาม เก้าสิบสามคือหกห้าเนี่ยแผงเป็นเก้าห้าอยู่แล้วหกห้า เก้าห้าอยู่แล้วแต่ว่าหกสามมาจากไหนเก้าสามมาจากไหนนะคะ มาจากงวดที่ห้าสิบหกค่ะ มาจากงวดที่ห้าสิบหกเห็นไหมคะมีปิงปองเก้าสาม หกสาม เก้าสามอยู่เพลินมันกลับหัวเห็นไหม นะ อันนี้ที่ทอฝันกลับหัวปิงปองเพราะว่างวดนั้นมันออกห้าเก้าไง เนี่ย แล้วก็ข้างบนสามเจ็ดนะคะแต่สามเจ็ดทอฝันไม่ชอบก็เลยไม่เขียนอันนี้คืองวดที่ห้าสิบหกนะคะปิงปองเป็นเก้าสาม หกสามเห็นไหมคะก็เลยเอามาเขียนไว้นะคะนี่คือเป็นที่มาของเลข ของเลข หกสิบสามหรือเก้าสิบสามที่อยู่ในกระดาษนี้นะคะต่อมานะคะเราดูงวดที่เท่าไหร่พอห้าสิบหกเสร็จก็ดูงวดที่ห้าสิบเก้าต่อเนาะ
ครับ
งวดที่ห้าสิบเก้าต่อก็คือ นี่ข้างบนสามห้าแล้วปิงปองสีฟ้าสามห้าชัดๆเลยใช่ไหมคะทำไมต้องให้ดูงวดที่ห้าสิบเก้าด้วยพอเราหมุนปิงปองออกมาเป็นห้าสิบเก้าใช่ไหมคะ ก็ได้ปิงปองสีฟ้าในงวดที่ห้าสิบเก้าคือสามกับห้างวดนั้นออกสามห้าค่ะแล้วก็ข้างล่างออกอะไรคะแปดสามค่ะ
ครับ
อ่านี่แคปไว้นะคะอันนี้คืองวดที่ห้าสิบ อะไรนะห้าสิบเก้า
ครับ
เห็นไหมคะใครดูไลน์นี้โชคดีนะ อาจจะได้รู้ที่มาของเลขด้วยนะคะ วันนี้เราจะไม่มีการตัดเลขออกแต่จะมาบอกว่าที่มาของเลขคืออะไรงวดที่ห้าสิบเก้าทำไมต้องให้ดูงวดที่ห้าสิบเก้าด้วยคะอีกทีนึงค่ะเพราะว่าเราหมุนปิงปองได้ลูกแรกคือห้าลูกที่สองคือหกหรือเก้านั่นเองปรากฏว่าเราไปดูในงวดนั้นนะคะข้างบนออกสามห้าแล้วข้างล่างออกแปดสามแล้วแปดสามนี่เหมือนเลขความฝันทอฝันไหมคะ เหมือนไหมคะทุกคนเหมือนเนาะนะคะก็เป็นที่มาว่าทำไมต้องเขียน เลขแปดสิบสามลงไปในเลขความฝันด้วยคือก่อนนั้นก็ฝันก่อนแล้วว่าแปดสามแล้วไปดูปิงปองงวดที่ห้าสิบเก้าก็เป็นแปดสามล่างอีกนะคะส่วนเลขสามห้าเขียนตรงนี้นะคะไม่ได้วงกลมไว้ตาจอกก็ได้นะคะตรงนี้นะอันนี้คือที่มานะคะ อ่ะยังไม่จบนะคะ ต่อมาเรามาดูเมื่อกี้ห้าหกห้าเก้าแล้วใช่ไหมเราคือปิงปองโชว์อีกครั้งหนึ่งมันดูเป็น งวดที่ห้าสิบหกงวดที่ห้าสิบเก้าก็ได้หรือดูเป็นแบบกลับเป็นงวดที่เก้าสิบห้าหรือห้าสิบเก้าอะไรเงี้ยกลับไปกลับมางวดที่หกห้าด้วยนะคะงวดที่หกห้าแล้วก็เก้าสิบห้าอีกต่างหาก
ครับ
ดูงวดที่หกห้าต่อก่อนนะคะ งวดที่หกสิบห้า นี่ข้างบนออกหกเจ็ดนะคะข้างล่างออกหกเจ็ดก็เป็นเก้าเจ็ดได้นะคะเก้าเจ็ดกำลังดังเลยเนาะที่ใครเขาบอกว่าจะมาบ่อยๆปีนี้หกเจ็ดเก้าเจ็ดพอเป็นปีหกเจ็ดแล้วข้างล่างออกอะไรคะศูนย์สาม
อืม
แล้วปิงปองงวดนั้นก็เป็นหกหนึ่งเนาะแต่ทอฝันไม่เขียนหกหนึ่งแล้วเพราะมันเพิ่งออกไปนะหนึ่งหนึ่งหกงวดก่อนหน้านั้นนะคะเพิ่งออกไปนะคะอ่ะให้ดูอีกทีนี่คืองวดที่หกสิบห้านะคะข้างล่างออกศูนย์สามค่ะตัวสีเหลืองเลยเห็นไหมแล้วข้างบนออกแปดหกเจ็ดค่ะ อ่าแล้วก็ลูกปิงปองสีฟ้าคือหกหนึ่งนะคะอันนี้คืองวดที่หกสิบห้าใครเข้าใจแล้วนะคะเดี๋ยวไปต่อเลยเนาะต่อมานะคะงวดที่เก้าสิบห้า อ่ะทอฝันก็เลยเขียนหกเจ็ดไว้ตรงนี้ด้วยไงเห็นยังคะ อ่ะหกเจ็ดเก้าเจ็ดนะอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็หกแปดเก้าแปดมาจากไหนไม่รู้ในนี้จะมีหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆอ่ะส่วนห้าศูนย์ ห้าศูนย์มาจากอะไรพี่เดทำอย่างเงี้ยปิดปิดหาง ปิดหางเลขหกไว้ห้าศูนย์มาจากการปิดหางเลขหกนะคะยื่นมาข้างหน้า เห็นไหมคะ ห้าหกก็ปิดหางเลขหกก็เป็นห้าศูนย์ได้ก็เลยเป็นที่มาของของเลขห้าศูนย์ตรงนี้นะคะเลขที่ยังไม่บอกก็คือหกแปดกับเก้าแปดอยู่ไหนเนาะเมื่อกี้สามห้ากับหกสามบอกแล้วเนาะศูนย์สามก็ยังไม่ได้บอกอ่ะเดี๋ยวดูไปเรื่อยอ่ะศูนย์สามศูนย์สามก็นี่ไง ศูนย์สามก็มาจากงวดที่ ที่หกสิบห้าเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ทำไมมันรีเฟกซ์ เอ๊นี่คืองวดที่หกสิบห้าเนาะ นะคะหกสิบห้าก็หกเจ็ดเก้าเจ็ดข้างบนด้วยนะคะแล้วก็ข้างล่างศูนย์สามค่ะ ต่อมา งวดที่เก้าสิบห้าค่ะ งวดที่เก้าสิบห้านี่ไงเป็นที่มาของเลขหกสิบแปด
อืม
หกสิบแปดกับเก้าสิบแปดนะคะคือดูจากงวดที่เก้าสิบห้าค่ะ เก้าสิบห้าเห็นไหมหกแปดใหญ่มาก หกแปดคือเลขปิงปองหกแปดก็กระดกหัวเป็นเก้าแปดได้นี่คือเป็นที่มาว่าทำไมต้องเขียนเลขหกสิบแปด เก้าสิบแปดไว้ด้วยนะคะแล้วบนล่างในงวดที่เก้าสิบห้าออกอะไรค่ะเจ็ดสองกับสามศูนย์
ครับ
สามศูนย์อีกแล้วเห็นไหมคะ สามศูนย์ศูนย์สามอีกแล้วแต่เจ็ดสองพอฝันกับพี่เดไม่ชอบแล้วว่ามันเป็นเลขที่ออกยากมากนานๆออกทีสองปีสามปีออกทีเจ็ดสองสองเจ็ดมันไม่ใช่ไม่ออกนะมันออกนะแต่ว่ามันนานๆมาทีแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาครั้งนี้หรือเปล่าอย่าให้มาเลยเพราะไม่ได้เขียนเจ็ดสองไว้นี่คืองวดที่เก้าสิบห้าอ่ะแคปค่ะ
อืม
บางทีน้องเนี่ยเราหมุดปิงปองเนี่ยน้องอาจจะให้ไปดูงวดนั้นงวดนี้ก็ได้เนาะ นะคะ อ่า ใครเพิ่งตามเพจเนี่ยอาจจะงงว่าทำไมต้องให้ดูงวดนู้นงวดนี้แต่คนที่ตามมานานเนี่ยแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้สงสัยอะอะไรกันไม่รู้เนาะ แป๊บนะคะ นี่ เห็นยัง เห็นปิงปอง เห็นปิงปองไหมคะหกแปดเก้าแปดมันกระดกหัวเป็นหกแปดเก้าแปดได้นะคะ แล้วก็ ข้างบนเจ็ดสองข้างล่างสามศูนย์ค่ะ นี่ แคปไว้นะอันนี้คืองวดที่เก้าสิบห้านะคะ อืมโอเค แต่ว่าเลขที่ลืมเขียนคืออะไรรู้ไหมเอามาโชว์โชว์
ครับผม
ไม่ใช่ค่ะโชว์กระดาษ นี่เลขที่ลืมเขียนนะไม่ใช่ลืมเขียนหรอกคือไม่ชอบก็คือ
หกสองเก้าสอง
เลขสอง ใช่เลขสองขายเลขห้าเลขห้าขายเลขสองคือสองหกสองเก้าไม่ได้เขียนคิดว่าจะออกมาละสองหกสองเก้ามันเคยออกบ่อยอยู่นะ จะมาไหมสองหกสองเก้าแต่สองหกสองเก้าเนี่ยไม่มีต้องภาวนาว่าวันนั้นนะอย่าให้ออกสองหกสองเก้าเลยนะคะ อ่ะคราวนี้รู้ที่มาแล้วเนาะหกห้าเก้าห้าหกเจ็ดเก้าเจ็ดแล้วหกแปดเก้าแปดแล้วก็ศูนย์สามแล้วก็ห้าศูนย์ปิดปิดปิดหางเลขหกนะคะเป็นเลขศูนย์นะคะแล้วก็หกสามเก้าสามแล้วก็สามห้าแล้วก็แปดสามทั้งหมดทั้งมวลมาจากเลขงวดนั้นงวดนี้ด้วยแล้วก็มาจากเลขแผงของมันเองด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ capture หน้าจอไว้อีกทีหนึ่ง นะใครแคปแล้ว นะคะพิมพ์คำว่ารวยหนึ่งหนึ่งแปดค่ะเดี๋ยวทอฝันกับพี่เดย์จะมาสรุปเลขชอบกันว่าชอบเลขไหนจริงๆไม่ต้องสรุปเราก็ชอบเลขที่เราวงเลยแหละเนาะเดี๋ยวเรามาบอกอีกทีนึงเนาะนะคะประมาณนี้นะคะ
ครับ
อ่าเสียงดังฟังชัดกันทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้องเพชรก้าและทอฝันและพี่เดย์ด้วยนะคะ
ครับผม
อืมอ่ะ
ก็นี่นะครับเลขนี้นะครับผมอ่าเลขนี้นะครับอ่าแล้วก็
ต้องถามพี่เดย์ก่อนว่าพี่เดย์ชอบเลขเลขไหนแล้วล่ะ
เราให้ไปนะครับเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับซึ่งผม
ได้ซื้อมามาค่ะ
ซึ่งผมก็จัดลอตเตอรี่ไปแล้วนะครับผมจัดลอตเตอรี่ไปแล้วนะครับ
อ่ะ โหวตมาดีกว่าชอบเลขอะไรพี่เดย์โชว์ใหม่ โชว์ใหม่โหวตมาดีกว่าอยากอ่านคอมเมนต์
เออ คือจริงๆอ่ะ ให้ชอบให้ชอบกี่เลขอะเพราะเป็นคน
อ่า
รักเลขแบบหลายหลายใจเข้าใจป่ะ
อ่ะให้ทุกคนโหวตมาด้วยชอบเลขไหน
<laughs> อ่า ชอบเลขไหนครับอ่าชอบ
อยากอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวทอฝันก็บอกทีหลังให้พี่เดย์บอกก่อน
ชอบเลขไหนนะครับชอบเลขไหนนะครับอ่าชอบเลขไหนนะครับเราให้เลขเนี่ยให้แนวทางเนี่ยเพื่อไปซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ
แล้วสองหกสองเก้าอ่ะสองหกสองเก้าที่ไม่ได้เขียนนะเราหมุนปิงปองได้ห้าหกห้าเก้าก็จริงแต่อาจจะเป็นสองหกสองเก้าก็ได้นะ
ครับผมก็
เลขแผงนะเลขแผงจากเลขห้าเป็นเลขสองเลขสองเป็นเลขห้า
อ่าอ่าช่างมันช่างมัน <laughs> ไม่ได้ชอบเลยครับไม่ได้ชอบเลยที่พูดมา
อืม
อ่า เลขที่ชอบนะครับเลขที่ผมชอบนะครับแล้วก็มันไม่ได้ออกนานแล้วนะครับก็คือเลขหกแปด หกแปดเนี่ยยังไม่ออกนานแล้วนะครับแล้วก็เลขหกเจ็ดนะครับเลขหกเจ็ดเจ็ดหก หกแปดแปดหกนะครับ ศูนย์สามสามศูนย์นะครับ แล้วก็หกสาม นะครับหกสามเนี่ยชอบมากนะครับหกสามชอบมากศูนย์สามก็ชอบมากหกแปดก็ชอบหกเจ็ดก็ชอบครับเพราะยังไม่ออกครับนะ อ่านี้บอกเลขที่ตัวเองชอบนะครับบอกเลขที่ตัวเองชอบเราจะทุกคนที่ฟังจะชอบตามก็ได้นะครับถ้าชอบตามก็ไปซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ อ่า ชอบตามนี้นะครับผมชอบผมชอบแบบแบบนี้ผมชอบเลขตามนี้นะครับ
อืม อ่าสำหรับทอฝันชอบเลขอะไรดีเนาะ ทอฝันชอบ ทอฝันชอบเอาตรงๆนะ ระหว่างหกห้ากับเก้าห้าทอฝันว่าน่าจะมา น่าจะมาหกห้าห้าหกมากกว่า ชอบหกห้า เก้าห้าด้วยแต่ชอบหกห้ามากกว่าหกห้าเก้าห้า หกเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดจะมาบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ หกแปดเก้าแปดจริงๆชอบ ชอบทุกตัวที่วงกลมเลยอะ หกแปดเก้าแปดนะคะหกแปดเก้าแปดเดี๋ยวแป๊บนึงไม่รู้มันปักหมุดได้หรือเปล่า นะคะ แล้วก็ สามศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สามห้าเฉยๆหกสามเฉยๆห้าศูนย์เฉยๆแล้วก็ชอบแปดสามไปเลยแปดสามสามแปดนะคะ อันนี้ที่ทอฝันเช่าชอบ เดี๋ยวจะปักหมุดให้ไม่รู้มันปักได้หรือเปล่านะ ทอฝันบอกว่าทอฝันชอบหกห้าเก้าห้าหกเจ็ดเก้าเจ็ดหกแปดเก้าแปดแล้วก็แปดสาม
อืม
ศูนย์สามคือเลขศูนย์ไม่ชอบแล้วเพราะว่างวดที่แล้วมันมาศูนย์ทั้งคู่แล้วไง
ครับ
คิดว่าศูนย์ก็คงไม่มาแล้วแหละเพราะว่ามันศูนย์บนศูนย์ล่างแล้วหกศูนย์เก้าศูนย์แล้วงวดที่แล้วก็เขียนไม่เข้าด้วยมันถือว่าหกศูนย์เก้าศูนย์เป็นเลขเดียวกันเลยเนาะมันถือว่าออกบนออกล่างเลขเหมือนกันเลยคิดว่างวดเนี้ยศูนย์ก็คงไม่มาก็เลยก็เลยก็เลยไม่ได้เขียนเลขศูนย์เลยหกสามเก้าสามแล้วก็สามห้าเฉยๆนะคะเนี่ยชอบหกห้าหกเจ็ด เก้าห้าเก้าเจ็ดแล้วก็หกแปดเก้าแปดแล้วก็ข้ามมาเป็นแปดสามเลยคือเลขฝัน แต่ไม่รับประกันว่าจะมาหรือไม่มานะอ่ะบอกอีกทีนึงคือชอบเลขนี้นะคะสามวงกลมแรก นี่หนึ่งสองสามศูนย์สามเฉยๆแล้วก็กระโดดมาตรงนี้เลยถ้าคนงบน้อยนะหนึ่งสองสามสี่สี่วงกลมพอสี่วงกลมเนี่ยมันกระโดดหัวบนล่างอีกก็เยอะหลายตัวแล้วนะกระโดดหัวหกเป็นเก้าอีกก็หลายตัวแล้วนะ อ่าท่านกระโดดหัวบนล่างก็เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวแล้วก็ไปกลับบนล่างอีกนะคะก็สิบกว่าตัวนะสิบห้าสิบหกตัวแล้วนะคะก็อ่าเมื่อกี้พี่เดชชอบเลขอะไรบ้าง บอกอีกรอบนึงพอฝัน
ชอบหกเจ็ด
หกเจ็ด
หกแปด
แล้วหกห้าไม่ชอบ หกเจ็ดหกแปดกระโดดเป็นเก้าศูนย์สามอ่ะพอฝันไม่ชอบศูนย์สามเลยเพราะว่าไม่เชื่อว่าศูนย์จะมาแต่พี่เดย์ยังเชื่ออยู่ว่าศูนย์จะมา
ศูนย์สาม ชอบชอบศูนย์สามแล้วหกสามครับ
มีอะไรอีกแปดหกสาม
ครับผม
นี่ชอบไม่เหมือนทอฝันแล้วแต่ไปคิดตัวเองนะแล้วแปดสามมันเป็นไงบ้างแปดสามสามแปด
ครับผม ก็ชอบครับก็ชอบเพราะไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกนานแล้วแต่ถ้าเลือกแค่สามเลขสามสี่เลขผมจะเลือกประมาณประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัดเลขในนี้นะครับไม่ได้ตัดเลขในนี้นะครับไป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 เลือกไปเลือกเอานะ
อ่า ใช่ใช่ไปเลือกเอาเอง แคปที่ทอฝันปักหมุดเอาไว้ เนี่ยมีคนกดไลค์มาสามสิบสี่คน ที่ปักหมุดเอาไว้เห็นไหมคะข้างล่าง มีเลขชอบที่สำหรับทอฝันนะแต่เมื่อกี้พี่เดชบอกแล้วนะคะเราคิดว่าห้าศูนย์จะมาไหม ห้าศูนย์ศูนย์ห้าออกยากเนอะ
ก็ออกยากครับ
อย่ามาเลยอย่ามาเลย
<laughs> ออกยากแต่ว่าอะไรก็ไม่แน่ครับอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่า เลขจะออกอะไรเราไม่รู้เลยนะครับแต่เราก็ให้เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะครับเออเราให้เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ซึ่งผมก็ซื้อมาแล้วนะครับผมก็ซื้อมาแล้ว
อืม อ่า
นะครับก็มีนะครับก็มีตามเลขที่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 โชว์อยู่บนกระดานนี้นะครับอ่า
อยากให้เลขความฝันมาเหมือนกันนะแปดสามสามแปดอ่ะ
แต่สามก็ซื้อซื้อไว้เนี่ยซื้อไว้
เพราะว่ามันตรงกับเลขงวดนั้นนั้นไงงวดที่เท่าไหร่ที่มันเป็นมันเป็นสามแปดแปดสามล่างอ่ะ
อ่าแปดสามก็ซื้อไว้นะแปดสามก็ซื้อไว้
งวดที่ห้าสิบเก้าหรือเปล่า
นะครับแปดสามก็ซื้อไว้นะเออ
ใช่เพราะมันเป็นงวดที่ห้าสิบเก้านะทุกคนนะ มุนลงหมุนปิงปองได้ห้าหกห้าเก้าใช่ไหมก็ดูงวดที่ห้าสิบเก้าหรือเก้าสิบห้านั้นจำไม่ได้ละแป๊บ ใช่เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม งวดที่ห้าสิบเก้าเนี่ยข้างล่างออกแปดสามนะตรงกับเลขฝันเลยเนี่ย แล้วทำไมเธอจะไม่ซื้อละแปดสามสามแปดเนี่ย แล้วก็สามห้าแต่สามห้าทอฝันไม่ได้ปักหมุดเลขชอบไว้นะ แต่อันนี้มันน่าสงสัยว่ามันตรงกับเลขฝันไงคะ มันคืองวดที่ ห้าสิบเก้า ตรงกับเลขฝันน่ะทุกคนเห็นด้วยกับทอฝันไหมถ้าเห็นด้วยพิมพ์รวยแปดสามมาค่ะ เห็นด้วยพิมพ์รวยแปดสามสามแปดมาเลยค่ะ อ่าอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะเพราะปิงปองเป็นห้าสิบเก้าเหมือนกันเลยนะ แล้วข้างล่างงวดนี้ออกแปดสามนะโอ้มันน่าสงสัยนะใครชอบแปดสามพิมพ์รวยแปดสามให้หน่อยสิ
ครับผม
เนี่ยทอฝันก็ปักเลขชอบไว้ให้แล้วนะคะแต่ว่าเลขชอบของทอฝันกับพี่เดย์ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะพี่เดย์ชอบศูนย์สามสามศูนย์ทอฝันไม่ชอบพี่เดย์ชอบหกสามสามหกทอฝันก็ไม่ชอบนะคะ
ครับ ครับ
ก็แล้วแต่แล้วแต่จะเชื่อแล้วแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องไป
ครับ
เลือกของคุณเองนะแล้วก็ไม่ได้รับ
ครับก็เลือกที่ไป ซื้อลอตเตอรี่ของคุณเองนะ
ใช่ไม่ได้รับประกันนะคะ
ครับผมอันนี้ก็พูดในส่วนที่เราชอบเลขอะไรนะครับแล้วก็มาแบ่งปันให้ฟังเพื่อไปซื้อลอตเตอรี่นะครับแล้วก็สำหรับวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับสีเสื้อที่จะใส่เพื่อเสริมโชคลาภแล้วก็เรียกทรัพย์ให้กับเราก็คือสี
ใช่ ใช่แล้ว สีอะไรสีดำแน่เลยที่ใส่มาเนี่ย
สี สีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะครับสีเสื้อที่จะใส่เพื่อเสริมโชคลาภแล้วก็เรียกทรัพย์ให้กับเราในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ก็คือสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะครับอ่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
อ้าว อ๋อสีดำ เฮ้ย อ่ะจบแล้วเหรอแค่นี้พอเนาะ
อ่าขอให้ทุกคนโชคดีเดี๋ยวไปดูดูไปดูละครต่อถ้าที่ละคร
อ๋อใช่มี จะมาเปิดซองเปิดซองกัน
อ่าโอเค ครับให้ทุกคนโชคดีนะครับในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวัสดีครับรวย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 